สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้พบกับผม KTC Gamer นะฮะ วันนี้นะฮะทาง <coughs> XSHOT นะฮะก็จะมีกิจกรรมนะฮะแจกของ นะฮะกิจกรรมก็ ก็จะเป็นกิจกรรมออนไลน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีลุ้นรับสิทธิพิเศษหนึ่งสิทธิ์ นะเปิดของขวัญเอ้ยเปิดสุ่มสุ่มของฟรีนะฮะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะ โอเค มาถึงหน้าเว็บ XSHOT นะฮะ ก็กดเข้าสู่ระบบครับ ก็ใส่ username กับ password เข้าไป โอเค เอ้ย มันไม่มีเพลงว่ะ ต้องเปิดเพลงแป๊บ โอเค จากนั้นฮะ ให้เราเลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะ นี่ตรงนี้ รับไอเทมกิจกรรมครับ <coughs> จากนั้นนี่ฮะ ออนไลน์ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีฮะ รับไอเทมได้ที่นี่ ปึ๊บ กดเข้าไป ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีสิทธิ์ทั้งหมด สิบเอ็ด สิทธิ์ ซึ่งผมใช้ไปแล้วหนึ่งสิทธิ์นะฮะ โอเค ผมจะมาเปิดให้หมดเลย นะฮะ ของก็จะมีเยอะอยู่นะ มี อี เอ็กซ์ นิวเคลียร์ ปีก พวกนี้จะเป็นแบบของแรเว้ยนะฮะ โอเค เชอะ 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 โอเค มา เรามาเลือกเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่า ปึ๊บ กดแลกไอเทมฮะ ยืนยันแลกไอเทม วัดดวงรับไอเทมรุนแรง สุดแรง โอเค กดโอเคไป เชอะ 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 รายการที่คุณได้รับ เอ่อ Head Flash Potion อ่ะ เราได้อะไร เราไปดูกันดีกว่า อ่ะ เราเข้าไปอีกรอบนึงฮะ เราต้องค้นหาฮะ เอ่อ ไอ้นั่นมันชื่ออะไรอะ Head อะไรอะ อืม อ๋อ อันนี้นะฮะ ผมได้อันนี้ อันนี้ นี่ อันนี้ อ่ะ อีกรอบนึงแล้วกัน ยาวๆไปฮะ อ๋อ Snake King Gift นะฮะ ผมเป็นที่ติดหลังนะฮะ โอเค ไป อีกรอบหนึ่ง ไหน Snake King Snake King Gift นี่ อันนี้นะฮะ เป็นธนู ธนูนะฮะ โอเค อ่ะ ยาวไป เชอะ เชอะ โอ้ สเปรย์กากฮะ โอ้โห ถือว่าเยี่ยมฮะ โอเค อีกรอบหนึ่งฮะ ยาวๆไป ขอบัลเลตอะไรเจ๋งๆหน่อยแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผม อะไรอะ เป็นการ์ดอะไรนี่แหละ แป๊บนึงนะ ดูก่อน สิบครั้ง โอ้โห ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ อันนี้ บัตรกด เอ็กซ์ พี สิบครั้งนะฮะ โอเค กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ฮะ ปึ๊บ เชอะ โอ้ my god New X Shot Arm ฮะ Glove นะ อืม ไหน อันไหนอะ New X Shot อ๋อ นี่ถุงมือฮะ เย้ ถุงมือครับผม อ่า สวยงามฮะ ยังถือว่าคุ้มฮะ คุ้ม The Dead อะไรเนี่ย The Dead He อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง ไปดูก่อน เอ่อ ไหนนะ The Dead The Dead อ๋อ อันนี้ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ฮะ ตอนนี้ผมเจ็ดสิบละ แปด เก้าสิบ เหลืออีกสี่ครั้งครับผม อย่าหยุดฮะ อย่าหยุด ชื่อไป เชอะเชอะ Gentleman Dance Card โอ้ ในท่าเต้น Gentleman ครับผม เชอะเชอะเชอะ มา นี่ฮะ ได้ท่าเต้นนี้นะฮะ เจ็ดวัน กิจกรรมนี้นะฮะ มีเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ ระบบจะคำนวณยอดสะสมเวลาให้ถึงให้หลัง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเที่ยงคืนนะฮะ ของทุกวันอะไรประมาณนี้ นะครับผม โอเค อันนี้กิจกรรมนี้เล่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะ โอเคมา เรามาเล่นกันต่อนะฮะ โอ้โห ได้ที่บัตร บัตรกด เอ็กซ์ พี อีกแล้วฮะ ยี่สิบ ครั้งละ เจอเจอเอาละ กดแลกไอเทมฮะ อีกรอบนึงแล้วกัน เฮ้ย แลกเดอะเฮ้ย หมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดมั้ง ผมเพิ่งรับไปเก้าครั้งเอง อย่าเพิ่งดิ เออ สเปรย์กากเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ฮะ สิบครั้งแล้ว อีกครั้งสุดท้ายนะครับผม ขอจังหวะโจโจ้หน่อยแล้ว พร้อมแล้ว กดครับผม เออจะเออศาสตร์ อย่าเอางี้ดิวะ เจอเจอเจอมามามา เมื่อกี้น่าจะเป็นมัน โอ้โห บัตรกด เอ็กซ์ พี สามสิบ ครั้งฮะ โอเค ถือว่ายังแบบใช้ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะฮะ ไป เดี๋ยวเราจะไปรับของกันนะฮะ กดเข้าเกมไปเลย โอเค รอฮะ เออ รถรถรถ รถรถรถเยอะเจอะเจอะ โอ้โห เพลงมันฮะ อือหือ จังหวะโจโจนี้ขอให้บอก ขอให้บอกนะฮะ แหม โอเค มาละ เจอะเจอะเจอะใจร่มๆฮะ ใจร่มๆ โอเค มาละ ล็อกอินฮะ โอเค เลือก all level ฮะ เข้าไปเช็คของในโกดังได้ โง่ นี่ฮะ ของจริง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ พวกนี้ไม่เกี่ยว โอเค อ่ะ ผมได้ชุดนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ พวกสี่ชิ้นนี้ อ่ะ เรามาดู อ่า นี่บัตรกด เอ็ก พี อ่า ของเต็มฮะ สเปรย์ บัตรกด เอ็ก พี ท่าเต้น แล้วก็ระเบิด อ่ะ ระเบิดผมรับได้ ถุงมือ รับไม่ได้ เต็ม สเปรย์ แล้วก็อันนี้ อันนี้รับได้ โอเค สักครู่ฮะ เคลียร์ของในโกดังก่อน เหลือที่ว่างไหมเนาะ ไม่เหลือว่ะ สักครู่ฮะ ต้องมีการเคลียร์ของกันเกิดขึ้นฮะ เอ่อ โอเค ผมว่างสองช่องละอ่ะ ผมจะรับ รับ เอ่อ ไอ้บัตรกดมาก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค รับมาฮะ เชอะเชอะเชอะ โอ้ เต็มฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย